จำได้ไหม บอยเนติลักษณ์ อดีตดาราเด็กขวานฟ้าหน้าดำ ปัจจุบันผันตัวขายข้าวแกง นายอภิชาติสามารถ อายุ สี่สิบสี่ ปี หรือบอยเนติลักษณ์ อดีตดาราเด็กชื่อดัง เมื่อกว่า สามสิบ ปีที่แล้ว ปัจจุบันหันมายึดอาชีพขายข้าวแกง ที่ร้านป้าเล็กแกงไทย ตั้งอยู่บริเวณตึกแถว ใกล้สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดพะเยา เลขที่ สิบแปดทับหก หมู่ หนึ่ง ตำบลบ้านต๋อม อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ซึ่งหลังจากผู้คนทราบข่าวว่าเป็นร้านของอดีตดาราเด็กชื่อดัง ก็ทำให้มีลูกค้าเดินทางมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง